ตอนนี้นะคะ โอ้โห เห็นอะไรไหมคะ บ้านเรามีทรงผมแล้วนะคะ hair style แล้ว <laughs> ทรงผมมาแล้วนะคะ อุ้ยเห็นโครงหลังคาไหมคะ นี่ค่ะอุ้ยแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือตอนแรกว่าจะไปถ่ายใกล้ๆค่ะทรงผมนี่นะคะ ทรงผมบ้านของเรานี่นะคะป้าพิชิตจะเรียกทรงผมนะ หรือว่าหลังคานั่นเองนะคะ คือมันต้องถ่ายไกลๆนะคะ ถ่ายใกล้ๆแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะนี่ค่ะทรงผมนะคะ ทรงผมบ้านเรา ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ที่วันนั้นมานะคะ มาเจอช่างนะคะ ที่ไม่กล้าแซวนะคะ มาจากบุรีรัมย์ตอนนี้นะคะ ทรงผมก็เริ่มเป็นโครงแล้วนะคะ เป็นโครงร่างแล้วค่ะ อุ้ยนี่ค่ะ ว้าวเดี๋ยวลุงคิดก็จอดตรงนี้เลย จอดที่ของเพื่อนบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เลย อุ้ยตื่นเต้นน่ะ เดี๋ยวขอเฟรมดูใกล้ๆก่อนเนาะลุงคิดก็ขนนะ you move anything นะลุงคริส ให้ลุงคิดนะคะ ขนของนะคะค่ะสรรพสิ่งเราเยอะมากเลยค่ะสรรพสิ่งเรา เยอะจุงจุงบุย นี่ค่ะ ก็
Whoa!
นี่ เป็นไง
Ah, look at this.
ลุงคิดบอกดูสิอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะโครงหลังคาโครงบ้านของเรานะคะ ทรงผมนั่นเองนะคะ ทรงผมมาแล้ว ทรงผมบ้านมาแล้ว ว้าว นี่ค่ะ มากันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทรงผมบ้านของเราช่างก็โอ้โหเชื่อมนะคะ เชื่อมร้อนๆกับแสงแดดที่แผดเผานะคะ เข้ากันดีจุงจุงบุย นี่ค่ะ โอ้โห อุ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะมันไม่ใช่แบบว่าคือตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ลุงคิดก็ อ้าวเอาทำไมเอามาแค่นั้นน่ะ อ้าวแล้วแต่ละการเดินอีกรอบ <laughs> สดานะคะ ก็หายไข้หายอะไรแล้วก็วิ่งจ็อกกิ้งได้สบายนะคะ นี่นะคะโครงสร้างบ้านของเรา นี่ค่ะ เป็นโครงแบบนี้ อีตรงระเบียงข้างบนเราตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดโล่งนิดหน่อยนะคะ ก็จะมียื่นออกมาแค่ตรงนั้นนะคะ นั้นเขาก็ ยื่นออกมาเพื่อจะรับลมนะคะ เป็นโครงแล้วนะคะ ส่วนลุงคริสกับนู่นค่ะก็ไปตรงนู้น ก็เราไม่กล้าไปใกล้เขานะคะ เพราะว่าเขาเหล็กเนาะเขาออกเหล็กอะ่ะ เขาออกเหล็กกันนะคะ กลัวเหล็กร่วงใส่นะคะ ก็พวกทรงผมหรือว่าหลังคาบ้านเนี่ยเราต้องถ่ายไกลๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นเป็นทรงเนาะ นี่ค่ะช่างมาจากบุรีรัมย์นะคะ เป็นช่างหลังคาโดยตรงเลยนะคะ วิเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วปลื้มค่ะ พอเห็นเป็นโครงเป็นอะไรแล้วแบบรู้สึกปลื้ม เป็นไงลุงคริส ซื่อๆไหมเป็นไงเห็นหลังคาบ้านแล้ว The hair style โอเค
<laughs>
Hair style
Hairstyle.
Hair style
Hi. Ah.
ใช่เขาต้องชื่ออันนี้ for the car stop ไง ก็ต้องมีหลังคาไง
Yeah.
car stop นี่โรงจอดรถของเรานะคะ เนี่ยที่กำลังยื่นออกมาข้างล่างนะคะโรงจอดรถของเรา ก็ลุงคริสก็ไปเอาขนของลงมาอีกนะคะ มันยังไม่หมดค่ะ เราต้องเอาทุเรียนค่ะ เอาทุเรียนมาค่ะ เราจะมาแข่งกับน้องแทนไอ้น้องทับทิมค่ะ ไปช่วยลุงคริสก่อน เดี๋ยวป้าไปซี่ไปช่วยลุงคริสก่อน ส่วนข้าวแม่นะคะ ข้าวแม่ก็คือข้าวนะคะก็จะโตวันโตคืนนะคะ เห็นไหมตอนนี้ก็เริ่มเขียวกันแบบว่าเริ่มเห็นเขียวชัดชัดกว่าวันนั้นที่เรามาเนาะเนี่ยค่ะ แค่ผ่านไปอ่ะ2-3 วันเองนะคะ นู่นค่ะ เริ่มเขียวอ่ะมากกว่าเดิมนะคะ ข้าว เขียวแบบว่ากว่าเดิมค่ะ ทุกวันนะคะ ข้าวเขาจะโตขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคะ ข้าว ทีนี้พอหน้าฝนมาถ้าน้ำท่วมข้าวเขาก็ยืนต้นได้ละเขาก็จะไม่เน่าละ finish หรือยัง
ไม่
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ไม่หมด
โอเคนะคะ เห็นป้าเพชซี่มาช่วยลุงขนก่อน เดี๋ยวนางจะเคืองค่ะ <laughs> อันนี้ปิดก่อน อ้าว you take back for what? เอากระเป๋ามาทำไม
I don't want to leave it there.
No, โอเค
Have people there.
อ่ะ
Coffee and my
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะมันเตียงมันเยอะ นั่งได้อยู่ค่ะ อ่ะซื้อเงาะมาฝากอยู่ค่ะน่ะ ค่ะ ซื้อเงาะมาฝาก เดี๋ยวพักเที่ยงก็ค่อยกินกันค่ะ
Dear,
ฮะ
you want your bag or can leave it?
Yes เอาไปนู่นแหละไม่เป็นไรแล้วไม่เอามาด้วย Take two anything ไอ
Take it, don't worry.
ส่วนนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นแม่ป้าเพชซี่หรือเปล่านะคะ แม่ป้าเพชซี่กับลุงคริสหรือเปล่านะคะ น่าจะใช่นะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ น่าจะเป็นคู่แข่งป้าเพชซี่นะคะ โอ้โหและอัดกันมาอะไรขนาดนี้ล่ะน่ะ ใครอ่ะ อ๋อ นี่ค่ะ นี่นะคะ คู่แข่งของป้ามาแล้วนะคะ โอ้โห ใส่เขียวยังกับพระอินทร์เลยนะคะ คือพระอินทร์จริงๆค่ะ พระอินทร์สวัสดีจ้า พระอินทร์จริงๆค่ะ มาเลย
จอดจอดโฮม
อ๋อโอเค
ได้เหรอ
จอดโฮมเลยจ้ะ ก็นี่นะคะ เอาเพื่อนมาให้กำลังใจใช่ไหมทีม วันนี้ไม่ใช่ลุงนะคะ วันนี้ลงแข่งกับนางพญาแม่เป้งนะคะ นางพญาแม่เป้ง ไม่ได้กินฉัน ฮะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้กินเงินง่าย ๆนะคะ เด็กสาวๆแถวหมู่บ้านกำลังขึ้นนะคะ ก็จะอย่างนี้นะคะตะเปาะแต่แปะ ตะเปาะแต่แปะ ก็แม่ก็จะมาเก็บมะม่วงด้วยค่ะ มาเก็บมะม่วงด้วย แกจะไปทำอะไรของแกไม่รู้อ่ะ นู่น ใครปีนได้ปีนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ซื้อเงาะมาฝากด้วยค่ะนะ <laughs> โอ้ โอเค
ไปเก็บมะม่วง
ไป ไปสาวๆ ไปเป็นมดแดงปีนมะม่วงเลยนะ นี่ค่ะก็จะชอบปีนใช้สาวสาวน้อยนะคะ สาวกำลังขึ้นใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นสาวรุ่นใหม่ประจำหมู่บ้านกันนะคะกำลังขึ้นกันค่ะ
ให้แม่น้ำแน่
เออ อันใดอันใด เออ ได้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  ขอแค่บอก นี่ค่ะ แม่เขาก็มากันแม่มานะก็จะทำนู่นทำนี่ตลอดนะนั่งอยู่เฉยๆไม่เป็น เดี๋ยวไปดูน้องทับทิมเขาปีนก่อน เขาปีนต้นมะม่วง มดแดงปีนมะม่วง <laughs> มดแดงหรือว่าอึ่งบักเผาวะเนี่ย <laughs> เนี่ยแม่เขาจะไปทำมะม่วงแผ่นนะคะ นี่ค่ะ มะม่วงแผ่น ต่อยเอาสิเนี่ยมันมีไม้ต่อยกันอยู่เนี่ย เหรอ เออ แม่มันยังไม่สุก ยังไม่ต้องเอาหรอกมันยังไม่สุกอ่ะ เออ เอาไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วก็ บอ แมน แม่ ยังไม่ต้องเอาหรอกมันดิบอยู่ ไม่ใช่ เอาไปบ่มทำไมแล้ว ไม่ต้องเอาหรอก เอาไว้
น้ำโมมันนั่นโบมันบ่แซ่บ
มันไม่แซ่บ มันเปรี้ยวแม่ มันจะไม่
เปรี้ยว
อุ้ย
เก็บเอารอดเปี้ยง
มัน เบิดแล้ว ก็คือเก็บเอา โอ้ย ห่วย แย่อันนี้คือเป็นอย่างสี่ โอ้โห นี่นะคะ ส่วนข้าวนานี้นะคะ ที่เราขุดใหม่นะคะ เบิร์นใหม่นะคะ โอ้โห ก็งามเหมือนกันนะคะ ดู ตอนแรกคิดว่ามีแต่หินนะคะ นี่ข้าวก็ออกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมไอ้ที่ใครที่ติดตามป้ามาตอนแรกเนาะ ที่ว่ามาขุดกันเอาดินเอาตรงนี้ไปถมบ้านนะคะ นี่ตอนนี้เราก็เอามาทำเป็นปลูกข้าวปลูกอะไรนะคะ ข้าวก็ขึ้นงามเชียวนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นงามเลยเป็นต้นแบบเขียวเลยนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ส่วนโซดานะคะ ก็ร้อนค่ะนู่น ไปหลบอยู่ใต้ไอ้ที่ล้างจานนะคะ คือเขาต้องหาที่ที่แบบว่าไม่ร้อนนะคะ นี่นะคะมะม่วงแผ่นนะคะ หลังจากที่แม่เขาฝานแล้วเขากวนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แบบชาวบ้านนะคะเขาก็จะตากกันแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะใส่ถาดไว้นะคะ พอใส่ถาดไว้แล้วก็ ถึงจะเอาแกะออกจากถาดแล้วก็มาผึ่งอย่างนี้อีกนะคะ แล้วก็จะไปล้างน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เอามาผึ่งอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ เป็น handmade แบบนี้เลยนะคะโหแบบเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ที่เขาทำมะม่วงแผ่นกันนะคะ เขาก็จะเก็บไว้ได้กินแบบช่วงหน้าแล้งหน้าเกี่ยวข้าวอย่างนี้นะคะ แบบใส่ปิ๊บไว้ ใส่พวกปิ๊บพวกอะไรไว้นะคะ น้ำรถบ่
เออนั่งไปกันนั่ง
ไปขึ้นรถ
กำลังงามอยู่
เออ นี่นะคะ มะม่วงแผ่นเนี่ย you can eat คิดก็ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนปรุง มะม่วงงั้นน่ะ
Original.
เอาไหม you can เอาไปเนี่ย เอาไปนิด หน่อย
Yeah, wait, it's finished.
อ๋อ คิดบอกว่ารอให้มันแห้งให้มันอะไรก่อนนะคะ
บ่ทันได้ล้าง
อ๋อ ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวมาม่าอะไรนะแม่
ล้าง ล้าง
ต้องล้างใช่ไหม
ล้างแล้วก็ตากอีกแดดนึงเฮาก็จังมาปั้น
อ๋อ ต้องล้างอีกรอบนะคะ แล้วค่อยเอามาพันเก็บไว้นะคะ หรือว่า ส่ง ขายใครจะมาซื้ออย่างเงี้ยส่วนใหญ่ แม่เขาก็จะทำไว้กินกันนะคะ มันเป็น handmade ของพวกเขานะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ การถนอมอาหารแบบธรรมชาตินะคะ